ในปัจจุบันมีรูปแบบการนำเสนอข้อมูลที่หลากหลาย เช่น อินโฟกราฟิก วิดีโอ หรือแอนิเมชัน และยังคงมีการนำเสนอข้อมูลที่นิยมใช้ เช่น ตาราง แผนภูมิ และกราฟค่ะ ทำให้ผู้รับสารสามารถเข้าถึงข้อมูลได้อย่างง่ายมากขึ้นค่ะ เรามาดูกันว่าการนำเสนอแต่ละรูปแบบหน้าตาเป็นยังไง และการนำเสนอแบบไหนเหมาะสมหรือว่าเข้าถึงได้ง่ายกว่ากันค่ะ เป็นยังไงคะ น้องๆคิดว่าอันไหนดูยากกว่ากัน จากข้อมูลข้างต้นจะเห็นว่าการนำเสนอข้อมูลมีรูปแบบที่หลากหลาย น้องๆจะต้องศึกษาจากข้อมูลที่มี และคุณสมบัติต่างๆ ของรูปแบบการนำเสนอข้อมูล เพื่อให้สามารถเลือกรูปแบบที่เหมาะสมกับการสื่อสารข้อมูลของน้องๆนั่นเองค่ะ และต่อไปเราก็จะมาดูรูปแบบการนำเสนอที่เป็นที่นิยมในปัจจุบัน นั่นก็คือโปสเตอร์นั่นเองค่ะ ทุกวันนี้น้องๆก็คงจะเคยเห็นโปสเตอร์กันอยู่แล้วใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นโปสเตอร์หนังหรือโปสเตอร์เพลง วันนี้พี่มีตัวอย่างมาให้ดู 2 โปสเตอร์ค่ะ แล้วให้น้องลองวิเคราะห์กันว่าน้องๆชอบแบบไหนมากกว่ากัน น้องๆคิดว่าโปสเตอร์ที่น้องๆเลือกเป็นโปสเตอร์ที่ดีหรือไม่คะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า ลักษณะของโปสเตอร์ที่ดีต้องเป็นอย่างไร ลักษณะของโปสเตอร์ที่ดี 1. รูปภาพที่นำมาใช้จะต้องสื่อถึงวัตถุประสงค์ที่เราต้องการสื่อออกมา ไม่ใช้รูปที่ไม่เกี่ยวข้องกับงานค่ะ 2. ข้อความให้ใช้แค่คำสำคัญ และไม่ใช้ตัวอักษรมากเกินไป เพราะการใส่รายละเอียดมากเกินไปในโปสเตอร์ จะทำให้น่าเบื่อ และผู้ที่ผ่านมาเห็นไม่สามารถจดจำเนื้อหาของโปสเตอร์ได้ค่ะ และ 3. การออกแบบต้องเรียบง่าย มีรูปแบบและการใช้สีที่เข้าใจง่ายนั่นเองค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการนำเสนอข้อมูลรูปแบบต่างๆ พี่หวังว่าหลังจากนี้น้องจะสามารถเลือกใช้การนำเสนอข้อมูลได้อย่างเหมาะสมสำหรับวันนี้พี่ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ